วันนี้เราอยู่กันที่โกดังพ่วงข้างมีชัยครับผม มาอัปเดตสินค้ากันครับ หลังจากห่างหายกันไปนานครับผม เราก็ยังทำพ่วงข้างเหมือนเดิมนะครับผม มีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาเหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมคือจำนวนที่มากขึ้นครับผม อันนี้มีสินค้าใหม่เพิ่มเข้ามาครับผม จะเป็นตัวแร็คท้ายรถมอเตอร์ไซค์ล้อกันล้มครับผม ตัวนี้พ่วงข้างรุ่นนี้จะชื่อรุ่น 65x100 ครับ รุ่นนี้ 65x100 ณวันนี้นะครับผมราคาพิเศษครับอยู่ที่ 3,800 บาทเท่านั้นครับผมเป็นราคารวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับผม รุ่นนี้ครับผม 3,800 บาทรวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง มาดูงานพ่นสีเสร็จครับผม ตัวนี้เตรียมพร้อมส่ง สเปคจะเป็นแบบนี้ครับผม สเปค 65 นั่นก็คือความกว้างของพื้นที่ใช้งานครับผม ตรงนี้เลยครับผม ที่วางของตรงนี้ จนถึงตรงนี้ครับกว้าง 65 เซน ส่วนความยาวนะครับผมตั้งแต่ประตู จนถึงกระจังหน้าตรงนั้นครับผม ยาวอยู่ที่ 100 เซนติเมตรครับผม มีที่พิงแบบนี้ ประตูท้ายมีที่รองท้ายนะครับผม นี่เลยครับผม เปิดได้ครับผม ประตูท้ายเปิดได้แบบนี้ครับ นี่เลยครับผม มีที่รองท้าย ตัวนี้สวิงอาร์มเป็นเหล็กรางน้ำครับผม เหล็กรางน้ำ2 นิ้วแข็งแรงครับผม ตัวนี้เราพ่นสีให้แบบนี้เลยครับผม ตัวนี้เราจะเรียกว่าสีขาวน้ำเงินครับ เรามาดูโช้คกันครับผม โช้คที่ลูกค้าจะได้ครับผมเมื่อสั่งไปในราคา 3,800 บาทครับผม จะเป็นโช้คใหม่หนึ่งคู่แบบนี้ครับ เราให้เป็นโช้คใหม่เลยนะครับผมพ่วงข้างเราเน้นโช้คใหม่ครับผม ตัวนี้เลยครับผม โช้คใหม่แกะถุงเลย มีบังโคลนแถมให้ครับผม บังโคลนนี้เป็นเหล็กนะครับผม เราเชื่อมติดเข้าไปเลยครับผม ตรงนี้เชื่อมเข้าไปเลยครับผม อันนี้งานดิบก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เหล็กที่ใช้ในการผลิตครับผมนี่เลยครับผมประปาปลายเรียบคาดแดงครับ ตัวนี้6 หุน ความหนาอยู่ที่เท่านี้ครับผม นี่คือความหนาครับผม ตรงนี้ความหนาของเหล็กครับ เป็นเหล็กชุบกันสนิมครับผม ตัวนี้ อันนี้ก็สวิงอาร์มครับที่ยังไม่ได้พ่นสี ตัวนี้จะเรียกว่ารุ่น 65x100 ครับ 65x100 ราคาอยู่ที่ 3,800 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับผม มีล้อให้ด้วยนะครับ ลูกค้าได้ล้อด้วย แต่ว่าตัวล้อจะเป็นล้อยางมือสองนะครับผม สภาพสวยๆ เน้นใช้งานครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นงานดิบครับ รุ่น 65x100 ครับผม 3,800 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทาง สามารถติดตั้งได้กับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับผม เรามาดูรุ่นพี่เบิ้มกันครับผม ตัวนี้เราจะเรียกว่ารุ่น 70x120 ครับผม เหล็กที่ใช้ผลิตจะเป็นตัวนี้เลยครับผมประปาปลายเกลียวครับผมคาดน้ำเงินนี่เลยครับผม ความหนาครับ รุ่นนี้จะเหล็กหนาครับผม เหล็กปลายเกลียวคาดน้ำเงิน ตัวสวิงอาร์มจะเป็นรางน้ำ2 นิ้วครับผม มีบังโคลนแถมให้ด้วยครับผม ประตูท้ายเปิดได้ครับ มีฝารองท้าย ตัวนี้กว้าง 70เซนติเมตรครับ ตรงนี้ครับผม พื้นที่ใช้งานพื้นที่วางของกว้าง 70 ยาว 120 ครับผม ตั้งแต่กระจังหน้าครับผม จนถึงประตูท้าย 120เซนติเมตรครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทครับผม รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมพ่วงข้างเราเก็บเงินปลายทางเท่านั้นครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจ สั่งแล้วก็รอรับสินค้าจ่ายเงินที่ ไปรษณีย์นะครับผมมาดูรุ่นเล็กครับผมรุ่นนี้เราจะเรียกว่ารุ่น 60x100 ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 3,300 บาทเท่านั้นครับผมรวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้โช้คใหม่1คู่ได้ล้อเหมือนกันครับผม เหล็กที่ใช้ผลิตจะเป็นเหล็กแป๊บแบบนี้ครับผมเหล็กชุบขาวกันสนิมครับ ตรงนี้พื้นที่ใช้งานนะครับผมความกว้างจะอยู่ที่60เซนติเมตร60นั่นก็คือตรงนี้ครับผม60เซนติเมตรจนถึงตรงนี้ กว้าง60ยาว100เซนครับผมตั้งแต่ประตูท้ายจนถึงกระจังหน้าตรงนี้ครับผมยาว100เซนติเมตร ประตูท้ายเปิดได้แบบนี้ครับผม รุ่นนี้ 3,300 บาทเท่านั้นครับผมรวมส่งแล้วเก็บเงินปลายทางครับผมหากท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับผมร้านอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผมท่านไหนอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมเราได้ครับผมอยู่จังหวัดสุรินทร์หรือท่านไหนไม่สะดวกเข้ามาก็โทรมาสั่งได้ครับผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ